เกมระดับโลก โค้ชด่วนรับถึงเวลาสาวไทยรุ่นใหม่พิสูจน์ฟอร์มใน VNL ปีนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีความคืบหน้าของทีมนักตบสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทย ที่วันนี้จะลงประเดิมศึกกับทีมบัลแกเรียในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับโลก VNL 2022 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ กุนซือทีมชาติไทยมองว่าถึงเวลาที่นักตบสาวไทยจะได้ลงเล่นอย่างเต็มที่ ย้ำยังต้องใช้เวลาในการปรับตัว ก่อนที่จะลงสนามพบกับบัลแกเรียเย็นนี้ นายดนัยศรีวชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หรือโค้ชด่วนยอมรับบัลแกเรียเป็นบอลสไตล์ยุโรปที่สูงใหญ่ในลูกทีมต้องทำเกมเสิร์ฟให้ดี เพื่อบีบให้คู่แข่งเล่นเกมรุกลำบาก ทีมสาวไทยลงสนามฝึกซ้อมเป็นครั้งที่ 2 ที่อันคาราสปอร์ตฮอลล์กรุงอันคาราประเทศตุรกี หลังเดินทางเข้าร่วมในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2022 สัปดาห์แรก และมีคิวจะลงชิงชัยเกมแรกพบกับบัลแกเรีย ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นี้ บัลแกเรียเป็นทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่ สไตล์การเล่นและมีบอลโครงสร้างแบบยุโรป ถ้าบอลเข้าเขามีการโจมตีจากบอลสั้นที่รวดเร็ว ดังนั้นเราต้องทำให้เขาเล่นบอลสั้นให้ยากขึ้น โดยการทำบอลเสิร์ฟของเราให้ดี ต้องตั้งรับ และทำเกมโต้กลับให้ดี ส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นที่หลายคนเคยลงเล่นในเวทีนี้มาแล้ว เป็นเรื่องที่ต้องให้เขาต้องปรับตัว ต้องยอมรับว่าครั้งหนึ่งนักกีฬาที่เป็นเด็กเก่า แต่ยังไม่ได้ยืนด้วยตัวเองแบบ 100% ดังนั้นการแข่งขันครั้งนี้ต้องให้เวลาและให้โอกาสเขาในการปรับตัว และก็ปรับคุณภาพการเล่นให้คงที่และสูงขึ้น โค้ชด่วนกล่าว ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามเกมแรกพบกับบัลแกเรีย ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 เวลา 19:30 น.ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวันหมายเลข 31 และติดตามชมการถ่ายทอดสดทุกคู่ได้ทาง www.volleyballworld.tv
ดูจากการซ้อม2วันที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะพร้อมค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายกำลังสดๆใหม่ๆกำลังแบบคันไม้คันมือด้วย แล้วก็ความที่เขาเรียกว่าความห่างเกมไปนาน ความอยากมันมีกันแบบกันเยอะเลยค่ะ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะหนูเชื่อว่าทุกคนน่ะคือทำเต็มที่แน่นอนค่ะเพราะว่าเราห่างหายจากสนาม VNL ไปเยอะพอสมควรค่ะหนูว่าพรุ่งนี้พวกเราทำได้ดีแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและ SMM Sport นะครับ และนี่ก็เป็นศึกวอลเลย์บอลหญิงระดับโลก VNL 2022 ที่จะระเบิดศึกกันเย็นนี้ โดยทีมไทยจะพบกับบัลแกเรีย ในเวลา 19:30 น.อย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมไทยให้กระหึ่มสนามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ